พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนรวมไปถึงการสวนสนามนั้นถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องยาวนานของทหารรักษาพระองค์ตั้งแต่ปี 2496 จนถึงปัจจุบันนะครับด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานธงชัยเฉลิมพลแก่ทหารรักษาพระองค์ครับติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณรพีพรรณ เรือนศรี
ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตาย เพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า
รู้สึกดีใจครับภาคภูมิใจที่ได้เป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ น้อยคนที่อยากเข้ามาก็ไม่ได้เข้ามาครับถ้าไม่เข้ามาแล้วก็ปฏิบัติให้เต็มที่มีความภูมิใจครับ ที่ได้อยู่หน่วยนี้
1,300
กว่า1 เดือนที่จ่าสิบเอกนิเวศธรรมจารย์นายสิบช่างอาวุธจากกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่1รักษาพระองค์กับนายทหารอีกกว่า 2,000 ชีวิตได้ทุ่มเทฝึกซ้อมท่ามกลางแสงแดดและสายฝนให้มีความพร้อมเพรียงเพื่อรอวันที่ได้แต่งเครื่องแบบเต็มยศถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์จอมทัพไทยเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ทุกขั้นตอนของการสวนสนามจึงต้องใส่ใจอย่างละเอียดการแต่งกายของทหารทุกนายตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้าโดยเฉพาะการสวมหมวกแนวรัดประคตและแนวสายกระเป๋ากระสุนคันชีพที่ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เช่นเดียวกับการเดินที่ต้องฝึกการใช้ท่าเดินเปลี่ยนสูงท่าเดินสวนสนามที่ต้องสม่ำเสมอพร้อมกันทุกย่างก้าวไปจนถึงขั้นตอนการติดอาวุธการเชิญธงการวันทยาวุธวันทยาหัตถ์ถวายความเคารพซึ่งทุกๆจุดล้วนต้องใส่ใจในรายละเอียดกันทุกกระเบียดนิ้วเพื่อให้รูปขบวนดูสง่างามสมชายชาติทหารอย่างที่สุด พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามเป็นประเพณีที่ทหารรักษาพระองค์ถือปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องโดยในรัชกาลปัจจุบันได้เริ่มจัดมาตั้งแต่ปี 2496 ถือเป็นพิธีที่มีความสำคัญยิ่งเพราะเป็นสิ่งบ่งบอกสายใยแห่งความรักและภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และในวันที่ 2 ธันวาคม 2557 ถือเป็นครั้งที่ 62 ของพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้โดยหน่วยทหารรักษาพระองค์จัดกำลังเข้าร่วมจำนวน 2,197 นายจาก 12 กองพันแบ่งเป็น 4 กรมสวนสนาม ทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์จำนวน 3 กองพันกรมนักเรียนในเรือรักษาพระองค์จำนวน 1 กองพันบวกอีก 1 กองพันจากกรมนักเรียนในร้อยรักษาพระองค์โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ากรมนักเรียนในเรืออากาศรักษาพระองค์อีก 1 กองพันกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ 1 กองพันกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ 1 กองพันรวมด้วยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์กองพันทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์กองพลนาวิกโยธินและกองบัญชาการอากาศโยธินพร้อมกองพันทหารม้ารักษาพระองค์อีก 90 ม้า สำหรับรูปแบบขบวนปีนี้นำโดยพลตรีพงษ์สวัสดิ์พรรณจิต
จะได้มีการปฏิบัติท่าเคารพนะคะแลซ้ายขณะวางที่พระที่นั่งชัยชุมพลค่ะ
ผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์เป็นผู้บัญชาการกองผสม
สำหรับผู้บังคับกองผสมนาวาอากาศเอกธนัญชัยพึ่งทัศน์
ตามด้วยนายทหารคนสนิทผู้บังคับการกองผสม
ผู้บังคับการกรมฐานอากาศโยธินรักษาพระองค์
และกำลังทหารในกองพัน เริ่มเดินสวนสนามจากหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนผ่านพระบรมมหาราชวังก่อนเข้าประจำการที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงในระหว่างการเดินสวนสนามเหล่าทหารจะปฏิบัติท่าเคารพแลซ้าย
ตามมาด้วยกองพันที่ คอและข้อมือสักหลาดสีดำ ปักลายกระหนกที่ข้อมือปักพระปรมาภิไธยย่อภปรภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎดิ้นทอง
ขณะผ่านพระที่นั่งชัยชุมพล ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จประทับทอดพระเนตรตรวจตราการฝึกทหารถือเป็นการถวายสักการะแด่สถาบันพระมหากษัตริย์และถือเป็นไฮไลท์สำคัญของพิธีในปีนี้
กางเกงสักหลาดสีดำแถบสี
ขณะเดียวกันยังเป็นปีแรก
ทหารมหาเล็ก
ที่นายทหารยศพลตรีถึงพลเอกกว่า 600 นาย
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ธุลีพระบาท
จะร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและธงชัยเฉลิมพล พิธีอันสำคัญต่อทหารรักษาพระองค์ทุกนาย
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลยืนนาน
ที่จะแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ให้สมกับถ้อยคำที่ร่วมกันเปล่งวาจาว่า
พระบารมีแผ่ไพศาลทั่วทุกเศรษฐกิจพอเพียง ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ข้าพระพุทธเจ้าจะยอมตายเพื่อรักษาไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้า
แต่ประการใด
รพีพันธ์ เรือนศรีข่าว Thairath TV
ทั้งนี้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต
รายงาน